นะคำว่าวิหาร นะเป็นที่ วิหารเห็นไหมวิหารถ้าเป็นวัดก็วิหารคำว่าวิหารนี่คือ สิ่งก่อสร้างที่ปาณีตและงดงามที่สุด ถึงจะเรียกว่าวิหาร ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ศาลาแต่มันคือวิหาร คือสิ่งก่อสร้าง ที่ปราณีตและปลอดภัย วิจิตรงดงามเลิศ นะ ธรรมคือเครื่องอาศัย อานาปานสตินี่คือวิหารธรรม นะพระพุทธองค์ตรัสว่าอานาปานสตินี่เป็นวิหารธรรมของเราตถาคต ท่านอาศัยสิ่งนี้ เป็นเครื่องดำเนิน นะพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นอยู่ด้วยอานาปา โดยหลักประมาณนี้ ท่านกล่าวไว้เห็นไหม ขนาดแม้แต่พระพุทธองค์ท่านจะดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยหรือเรียกว่าตายนั่นแหละ ท่านจะตายท่านยังแสดง การตายไปพร้อมกับลมเลย ท่านไม่ได้ตายเฉยๆนะ ท่านยังแสดงการตายพร้อมกับลมหายใจท่าน เห็นไหมดับไปพร้อมกับลมหายใจ เพื่อตอกย้ำคำสอนที่พระองค์กล่าวว่า บุคคลใดเป็นอยู่ด้วยอานาปา มีอานิสงส์7ประการ5อย่างแรกเรียกว่าอนาคามี5จำพวก หรือเรียกว่ารวมเป็นหนึ่งก็ได้ที่หลวงตาท่านพูดมาแค่3ประการเพราะ5อย่างแรกนี่คือ เข้าถึงความเป็นอนาคามี5จำพวก นี่คือคนที่เฝ้าดูลมจนเป็นอัตโนมัติแล้ว เขาเรียกว่าบริบูรณ์แล้ว บุคคลใด ฝึกอานาปานสติเนี่ย จนบริบูรณ์แล้ว อานิสงส์ อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นพระอนาคามี ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่ามกลางเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมท่านกล่าวถึงขนาดนี้นะ เป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลม อย่างมากเป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิต ถ้าอยู่กับลมได้ไม่ทุกข์หรอกคนนะ มันไม่คิดกังวลวุ่นวายหรอก นะใจมันจะ เบามันจะสบาย นะเพราะไม่มีเครื่องมาร้อยลัดจิตใจ นะ เหมือนเป้เนี่ยคิดถึงแต่ผัวเนี่ยเครื่องร้อยลัดจิตใจมัน นะทุกข์จนนอนไม่ได้จนสิวขึ้น นะ ไม่ธรรมดานะมันทุกข์ขนาดนั้นนะเห็นไหม เนี่ยแต่คนถ้ามีลมหายใจมี อานาปาเป็นเครื่องอยู่มีทางไปไม่ได้แม้แต่กามราคะก็เล่นงานไม่ได้ นะ กามราคะที่เคยมีในหัวจิตหัวใจก็บังเกิดไม่ได้ ด้วย อานาปานี่แหละ สำคัญมากเลยเห็นไหม ฝึกไปเถอะฝึกให้มันชำนาญไปเถอะครูบาว่า ต้องไหลไปกับอะไรต่างๆจับลมเข้าไว้เกาะมันไว้ นะตอนนี้เรายังไม่แจ้งในอานาปาไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้ เรายังฝึกไม่ถึง นะอย่าเพิ่งกล่าวว่าอานาปานี้ไม่ดี ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าท่านไม่ยกเป็นยอดกรรมฐานนะ ถ้าอานาปาไม่ดีนะพระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่า ยอดมงกุฎแห่งกรรมฐานทั้งปวงคืออานาปา ท่านไม่ได้กล่าวสรรเสริญกรรมฐานอื่นเลยนะ ถึงท่านจะกล่าวถึงกรรมฐานอื่นก็ตามท่านยกว่าอานาปานสตินี่คือยอด คำว่ายอดคืออะไรมงกุฎคืออะไรราชา เป็นที่สุด เป็นที่สุดแห่งกรรมฐานทั้งปวง นะเพราะไปไหนเราก็อยู่กับลมได้ แล้วอยู่กับลมได้ใจเราไม่ไหลไปความนึกคิดปรุงแต่ง เพราะไม่ไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง ความคิดก็มานำ มาชักจูงหรือ มาลากเอาจิตเนี่ยให้ไปไหลหลงในนั้นก็ไม่ได้ เห็นไหมไม่คิดถึงอดีตอดีตก็ไม่มี ไม่คิดถึงอนาคตอนาคตก็ไม่มี เป็นอยู่ด้วยปัจจุบัน คือลมเนี่ย เป็นอยู่ด้วยปัจจุบัน ฝึกจนชำนาญแม้แต่มันคิด